แต่วันนั้นพอฟังโหนกระแสแล้ว ผมมีความรู้สึกว่าไม่สมควรที่บางคนไม่สมควรที่จะมาห่มผ้าเหลืองด้วยซ้ำไป คุณจะเห็นความแตกต่างเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อาจารย์เบียร์ยิ่งสอนธรรมเท่าไหร่ มารมันยิ่งเยอะ มารจะมาผจญตลอด มารมันจะมาผจญตลอด ผมผมเรียนหนที่แล้วถ้าท่านบางท่านยังไม่มา ผมขออนุญาตย้อนนิดนึง ผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากทำบริษัทขายตรงแล้วเนี่ยจริงๆผมไม่ได้ทำหรอก คุณพ่อก็ทำผมต้องมารับช่วงเนื่องจากคุณพ่อเสีย แต่จริงๆก็ผมเป็นนักกฎหมาย ผมเป็นทนายความมาสี่สิบปี ผมรู้หลักกฎหมายหมดทุกอย่าง ผมรู้ว่าสิ่งที่วันนั้นที่มันพูดอ่ะถ้าอาจารย์เบียร์อยากจะเอาติดคุกกับผมทำได้ ผิดทั้งพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ผิดทั้งหมิ่นประมาท ผิดทั้งพรบสงฆ์ที่มันพูดอ่ะ ถ้าอยากจะฟ้องอ่ะฟ้องได้เลย ผมฟ้องให้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะประกาศกับทุกท่านว่า เรื่องกฎหมายแล้วเนี่ย ผมไม่ได้เป็นรองใครหรอกครับ ในอาชีพกฎหมาย ผมทำมาสี่สิบปี ลูกความผมเป็นคนใหญ่ๆโตๆทั้งหมด แต่ผมไม่ได้เปิดเผยตัวเท่านั้นเอง วันนี้ผมประกาศทำแบบนี้กับอาจารย์เบียร์ แล้วก็มาดำเนินการแบบนี้กับอาจารย์เบียร์ ผมจะปกป้องอาจารย์เบียร์ ผมจะสู้คดีให้อาจารย์เบียร์ ผมจะทำทุกอย่างให้อาจารย์เบียร์ แล้วผมเชื่อว่าจะไม่มีวันแพ้ เพราะอะไรรู้ไหมครับท่าน อันดับหนึ่งเลย เพราะท่านเป็นฆราวาส ถ้าท่านเป็นฆราวาสเนี่ย ฆราวาสสอนธรรมกับฆราวาส ผมถามพระมาเกี่ยวอะไรด้วย มันเป็นกิจของสงฆ์ไหมที่มาพูด ที่มานั่งมาพูดมาด่ามาทออาจารย์เบียร์ แล้วบอกว่าจะตามล้างตามเช็ดกัน แม้ถ้าเป็นผมนี่ผมผมฟ้องเลยนะ ผมไม่รอหรอกนะครับ ผมเอาให้หนักเลย จะเอาให้สึกเลยนะครับ แล้วถ้าเป็นคดีเมื่อไหร่นะครับ เป็นจำเลยกันเมื่อไหร่ สึกนะฮะ พระสึกทันทีเลย นั่นน่ะสิ พระมาทำไม ให้ผมตอบไหม ผมตอบเลยนะ ที่คนถามผมว่าพระมาทำไม พระมาทำไม เพราะอาจารย์เบียร์กำลังไปขัดผลประโยชน์เขา เพราะกำลังอาจารย์เบียร์เขากำลังสอนธรรมให้เชื่อในสิ่งที่มันเป็นความจริง สิ่งที่มันสัมผัสได้ สิ่งที่มันถูกต้อง และนำไปสู่สิ่งที่ถูก เอ่อ ไปในการทำความดีและถูกต้องและมีความสุข แต่การทำแบบเนี้ยมันไปขัดผลประโยชน์กับคนบางคนนะครับ ที่มันทำให้หลงเชื่อในสิ่งที่ผิด พอหลงเชื่อในสิ่งที่ผิดขัดผลประโยชน์เขา มันก็ออกมาทำร้ายละทำลายอาจารย์ แต่อยากให้มองมุมกลับนิดนึงนะ มองมุมกลับนิดนึง พระสัมมาพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย ก่อนที่ท่านจะตรัสรู้เนี่ย ท่านหาวิธีการร้อยแปดพันประการเพื่อจะให้ตรัสรู้สำเร็จปรินิพพานได้ ท่านจะมีมารผจญตลอด เหมือนกัน วันนี้อาจารย์เบียร์พอเริ่มทำงาน พอเริ่มได้ผล ผมมีคนเริ่มตื่นธรรม มีคนอะไรหลายๆคนที่จะเห็นความแนวทางที่จะเดินทางในชีวิตได้ พาครอบครัวมีความสุขได้ ก็เริ่มมีมารผจญเยอะแยะมาหมด เรานะครับ พวกเราทั้งหมดนะฮะ ไม่แต่ผมนะ ผมเชื่อว่าพวกเราทั้งหมดนะมีความเห็นคล้ายๆกันว่า ถ้าสิ่งอะไรที่เราทำให้อาจารย์เบียร์ได้ ปกป้องอาจารย์เบียร์ได้ เราก็คงจะต้องทำ ผมภาวนาตัวไว้แล้วว่า ถ้าเป็นเรื่องทางคดีความ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ ที่จะมาสามารถปกป้องอาจารย์เบียร์ได้ ผมจะทำทั้งหมดนะครับ นะครับ เรื่องธรรมผมไม่รู้ แต่ผมรู้ว่าถ้าฟังคำสอนของอาจารย์เบียร์ปฏิบัติตามนั้น เราจะมีความสุข ชีวิตจะมีความสุข จะรวยจะจนไม่สำคัญ คนรวยก็มีความทุกข์เยอะแยะไป เพราะไม่รู้จักวิธีการเดินทางชีวิตให้ถูกต้อง วันนี้คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นจริงได้ พิสูจน์มาแล้ว สองพัน กว่าปี ไม่นั้นศาสนาพุทธเสื่อมไปแล้วนะครับ แต่มีไอ้คนบางคนที่มันใส่ผ้าเหลืองแบบนี้แหละ มาคอยขัดขวางคอยทำคอยอะไรคอยมาปีนเสาคอยมาออกรายการคอยมาจ้องล้างทำลายจ้างล้างผลาญอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็มาบอกว่าไม่รู้ภาษาบาลีสันสกฤตมั่งโถ่เอ้ยใครจะไปรู้ มึงพูดมากูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยพูดกันตรงๆพอกูไม่รู้กูก็ไม่รู้มึงพูดผิดหรือถูกจริงหรือเปล่าครับอ่าเพราะไม่รู้ว่าผิดหรือถูก เราก็ไม่รู้ว่ามันพูดอะไร แต่ของอาจารย์เบียร์พิสูจน์ได้เพราะใช้เขาเขาใช้ภาษาพูดชาวบ้าน เขาพูดมาภาษาพูดชาวบ้านเราเข้าใจ เขาสอนให้ทำหนึ่งสองสามสี่อ้าวเขาพูดภาษาชาวบ้าน จริงไหมล่ะ ถ้าไม่จริงใครเถียงมา ก็เขาพูดความจริงไง เขาแปลจากไอ้สิ่งเหล่านี้มาเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยเราเข้าใจ และให้วางแนวทางให้ถูก เดินทางให้ถูก ผมจะบอกให้นะครับว่า พระเจ้าเนี่ยนะครับ ถ้าจะไปฟ้องคดีอะไรฆราวาสอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันไม่ใช่ เพราะมันไม่ใช่กิจของสงฆ์คนที่จะทำได้ก็คือกรมการศาสนา ถ้าเขามองว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยนะครับ สอนผิดทำทำให้คนหลงเชื่อหลงผิด กรมการศาสนาก็ดำเนินการแล้ว นี่อาจารย์เบียร์สอนมาเป็นปีแล้วผมไม่เห็นกรมการศาสนาดำเนินการอะไรเลย ก็แสดงว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องไง นี่คือกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทำในสิ่งที่ถูกต้องทำแล้วเรามีความสุขนะครับ เราเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูด ผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้เนี่ยนะครับ ท้ายที่สุดก็จะบรรลุในสิ่งที่เราอยากจะได้ สิ่งที่มันเป็นความสุขของชีวิตนะครับ ไม่จำเป็นต้องรวยต้องจนนะฮะ อาจารย์เบียร์พาไปได้นะครับ ผมเมื่อกี้ได้คุยกับอาจารย์เบียร์เนี่ย ผม ถ้าคุณ เอ่อ อยากจะเล่าเรื่องส่วนตัวนิดนึง ผมกับอาจารย์เบียร์คุยกันแค่สองครั้งนะ ครั้งหนึ่งมากันคุยคุยคุยกันครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งมาก็คุยกันครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งไม่เกินห้านาทีสิบนาที เพราะผมเข้าใจกันนะครับ ท่านไม่เคยมาแล้วก็เคยไม่เคยเรียกร้องอะไรจากทางบริษัทเลยสักบาทเดียว มีแต่ผมเนี่ยแหละที่อยากจะสนับสนุนเอง อ้าวแล้วคนแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาเห็นชื่อบริษัทผมอะไรเนี่ยเขาเรียกร้องกันไปหมดแล้ว แต่อาจารย์เบียร์ไม่เคยเรียกร้องอะไรเลยนะ เขาอยากให้ขอสถานที่เพื่อให้เรามาปฏิบัติธรรมเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่อาจารย์เบียร์เขาทำ เพราะนั้นมันชี้ให้เห็นว่าเขาไม่เคยต้องการทรัพย์สินอะไรต้องการทั้งนั้น แต่สิ่งที่เขาอยากจะทำคือทำให้คำสอนของพระผู้เป็นเจ้า เอ้ยโทษครับของพระพุทธเจ้า เข้าไปอยู่ใน เอฟ ซี ของเขาในสมาชิกของเขาให้เดินทางที่ถูกต้องเป็นคนดี คุณลองคิดดูนะ เราเราหนึ่งคน เราก็มีครอบครัวอีกหลายๆคน ถ้าเรากลับไปทำแล้วครอบครัวเราหลายๆคนทำตามเนี่ย มันก็จะเป็นสังคม สังคมมันก็จะเกิดแต่สิ่งดีๆ ประเทศชาติมันก็เจริญ มันก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตลอด เนี่ยคือการคือคือการมองลึกๆ ผมเชื่อว่าวันนี้เรามาฟังธรรมเนี่ย เราไม่ได้มาด้วยเหตุบังเอิญนะครับ วันนี้เรามาเจอกันเนี่ย เพราะว่า เอ่อ มันเป็นเรื่องบุญกรรมที่ทำให้เรามาเจอกัน แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าจะบรรลุธรรมกันได้นะครับ โดยไม่จำเป็นจะต้อง เอ่อ ไปนั่งฟังไอ้ภาษาบาลีหรือสันสกฤตไม่ต้องไปนั่งเรียนหรอกครับ ไม่รู้ว่าผมผมไม่เรียนหรอก ผมฟังอาจารย์เบียร์เนี่ยแหละ ว่าสอนยังไงทำยังไงนะครับ ภาษาชาวบ้านเนี่ยแหละ มึงมึงกูกูเนี่ยแหละครับ ดีที่สุดนะครับ เข้าใจง่ายดีนะครับ ถ้าคนมีความศรัทธาเชื่อถือ ผมขอยกตัวอย่างสักสองคน ชื่อตลอดเลยนะ น่าจะเป็น เอฟ ซี ไม่รู้อยู่ในห้องนี้หรือเปล่า มีก็ช่วยยกมือด้วย ชื่ออาจารย์ปริน มีไหม คุณปรินอยู่ไหม คุณปริน ผมออก TikTok อยู่เรื่อยๆอ่ะ ผมตามตลอดเลย เขาจะมาขยายความของอาจารย์เบียร์ เพราะเวลาอาจารย์เบียร์พูดออกอากาศบางทีจะอธิบายได้ไม่หมด แต่อาจารย์ แต่อาจารย์ปรินเนี่ยเป็นยังเป็นยังเป็นเด็กสาวๆอยู่เลย แต่เข้าใจในสิ่งที่พูด แล้วก็มาอธิบายให้ฟังนะครับ ตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่ทำให้คนเข้าใจยิ่งขึ้น แล้วก็มีอีกท่านหนึ่ง เขาเขาเล่าว่าในชีวิตเขาเลย เขาไม่เคยสนใจธรรมะเลยนะครับ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะครับ เป็นผู้หญิง ชื่ออะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ เขาบอกว่าเขาใช้ชีวิตก็ปกติทำงานปกติกลางคืนก็เที่ยวนะเช้าก็ไปทำงานคืนคืนก็เที่ยว แต่ต่อมาเนี่ยเขามาเริ่มฟังอาจารย์เบียร์ เขาก็เริ่มหาหันกลับมา ลองทำ เขาไม่เคยยุ่งกับธรรมะเลย แต่พอเขามายุ่งกับธรรมะเสร็จปุ๊บ ตามคำสอนแล้ว มันก็ทำให้เขากลับมาอยู่ในแนวทางของคำสอนพระพุทธเจ้าได้ ที่สองตัวอย่างที่ผมยกง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็อยากจะมีเรื่องประกาศให้ทราบต่อไปนิดหนึ่งว่าได้มีการคุยกับอาจารย์เบียร์ไว้แล้ว ก็คือว่าวันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมอาจารย์สามสิบเอ็ดนะครับ อาจารย์เบียร์มีความตั้งใจจะเขาเรียกว่าเอ่อสวดมนต์ข้ามปี อันนี้จะเป็นบุญใหญ่เลย สวดมนต์ข้ามปีนะครับ จะมาใช้สถานที่นี้นะครับ ผมยินดี เดี๋ยวจะปรับปรุงสถานที่จะทำให้ดีทุกอย่าง และการสวดมนต์ข้ามปีครั้งนี้นะครับ อาจารย์เบียร์จะทำให้ใหญ่ เพื่อให้ทุกคนได้รับบุญใหญ่กลับไปจริงๆนะครับอาจารย์ก็คงจะมีการเตรียมการอะไรไว้เยอะแยะ เดี๋ยวผมก็คงช่วยประสานแล้วก็ทำให้เต็มที่ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจที่จะทำสวดมนต์ข้ามปีนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดกับอาจารย์เบียร์ก็ติดต่อกับทางทีมงานของอาจารย์เบียร์ได้เลยนะครับ ทางเราก็พร้อมจะสนับสนุนต่อไปนะครับสำหรับผมเนี่ยก็คงจะขอกล่าวแค่นี้นะครับ ส่วนวันนี้ทางบริษัทเรานะครับ ก็ได้ดีในไหนไหนทุกท่านมาแล้ว อย่ากลับไปมือเปล่านะครับ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ไว้แจกนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เบียร์จะไว้แจกพวกท่านนะครับยาหอมนะครับ ยาลมยาดมยาหม่องอยู่ในขวดนี้แล้ว อยู่ในครีมตลับนี้ เปิดมาแล้วก็ใช้ทาจมูกนะครับ ทาขมับนะครับ แล้วท่านจะรู้มันดียังไงนะครับ มันจะซึมมันจะหายทันที แล้วคุณจะหายปวดหัวเป็นไมโครงไมเกรนหายหมด คุณลองดู เดี๋ยววันนี้อาจารย์เบียร์จะแจก ผมถวายท่านให้แจกกับทางสมาชิก เอากลับไปเป็นของที่ระลึกของบอสสิงห์นะครับ ลองดูลองดู ดีจริง ๆ อันนี้ดีจริง ๆ นะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์เป็นระบบใหม่ เป็นระบบ nano emulsion ซึมทันทีหายทันที ซึมไปแล้วคุณไม่รู้สึกเลยว่าคุณได้ทา แต่มันจะมีความเย็นมันจะมีสมุนไพรเข้าไปรักษาในทันทีเลย ดีมาก ดีมากเลยนะครับ ลองใช้กันดู วันนี้อาจารย์เบียร์จะเอามาแจก ไม่ได้ขายนะแจกนะครับ วันนี้มอบให้อาจารย์เบียร์แจกให้กับสมาชิกทุกท่านในที่นี้นะครับ แล้วก็สามสิบเอ็ดอย่าลืมนะครับว่ามาทำบุญกันนะครับ บุญใหญ่ที่อาจารย์เบียร์ตั้งใจที่จะมอบให้กับ เอฟ ซี ของท่านทุกท่านนะครับ ผมก็สนับสนุนเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยากจะมอบกระเช้าให้กับทางอาจารย์เบียร์นะครับ เพื่อที่จะเอ่อเป็นเกียรติกับทางบริษัทที่อาจารย์เบียร์ได้มาใช้สถานที่ แล้วก็เอ่อเพื่อที่จะให้รู้ว่าเรานะครับ พร้อมที่จะสนับสนุนอาจารย์เบียร์โดยตลอดนะครับ เดี๋ยวอ่ะประธาน